สวัสดีครับนะ วันนี้ลุงมานีพามารับชม การสุ่มกาชานะครับ เนื่องจากได้จาก stage วิ่งมานะครับ ได้จาก stage วิ่งมาก็ มาให้ดูนิดนึงนะเมื่อกี้สุ่มไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะเหลืออีกสามครั้งครับเมื่อกี้สุ่มได้มาเป็นตัวนี้ ดาวินชีอีกแล้วเห็นไหม นะครับไปดูครั้งที่สองเลย ครั้งที่สองสุ่มกาชาด้วยตั๋วฟรีจาก stage วิ่งครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้าพวกนี้กลับมาเหรอ ธาตุไฟยอดนิยม โอ้ อยากได้ตัวกันบินตัวนี้จังเลย อืม อืม เอาละกันเดี๋ยวเราจะสุ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ เหลืออีกสามครั้งครับหนึ่งสองสาม กดเลยนะ สาธุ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  เซลรี่เมชชีนครับไม่ได้เรื่องนะ อีกสองครั้งสุดท้ายครับ อีกสองครั้งสุดท้ายครับ สาธุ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  ปึ๊บ เฮีย ลูกเสือเมอรี่นะครับ โอ้โห ดวง กุดเหลือเกิน สา ธุ เอ้ย โอ้โห อุตส่าห์ลุ้นนี่เอามือปิดไว้เลยนะโหมาเปิดมานี่เป็นมูลอัศวินชั้นสูงฮะ เรียบร้อยครับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ก็ ทำ quest ให้ดูสักนิดนึงกันนะครับ น่าเสียดาย เคลียร์ stage หลักกด auto ไปเลย เสียดายจังเลย อัพไปเลยดีกว่าจะได้ไวๆ ตา ไหวหรือเปล่าอ่ะทีมเนี้ย เอาแพ้ ไม่ไหวอ่ะน่ะ ทำเป็นเล่น โอ้โห ทีมนี้สู้ด่าน สี่สี่สี่ ไม่ได้ ธาตุไม้ทั้งหมด อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ มันดันแล้ว มันดันแล้ว นี่ นึกว่าจะไม่ไหว โอเค เคลียร์ stage หลักหนึ่งครั้ง ด่านธรรมดาแล้วนะ นี่ได้ขนนกด้วย ปึ๊บ สิบ ก็ยังดีเนาะ พี วี พี ไม่พอครับ เพิ่งเล่นไปลืม อ่า เควสก็ไม่ครบ สเตจจุติหนึ่ง ผสมเรนเจอร์หนึ่งครั้ง <laughs> โอ้ย ท้อจังวะ ไปเวลาไม่เป็นไร กันเล่นกันไป บางเวลาฉันเข้าใจ ทำไมต้อง ผสมเรนเจอร์มีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ว่าจะอัพให้ ก็คือเจ้าดาวินชีไปอยู่ไหน ดาวินชี นี่ไง จะทำดาวินชีอยู่ อัพไปก่อน อ้าว อ๋อ ถูกแล้ว นี่ร้อยแปดห้าละ ชูเรียบร้อย โอเค น่าจะจบตรงนี้ครับ เนื่องจากว่า พี วี พี เล่นไม่ได้ quest ก็ไม่ครบนะ ถุงสิบเอ็ดสิบสอง อ่ะ เอาอันนี้ใส่กันเลย อันนี้เร็วกว่า นี่ ไปดู quest ก่อน แปรรูปหนึ่งครั้ง นี่ อุ้ยไม่เอา โอเค วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ live stream เกม ในบีโก้เลยนะ ก็เจอกันอาจจะเจอกันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็วันเสาร์เลยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ